จากนี้ไปนี่คือคลิปวิดีโอในการสมัคร Tether Club นะคะ อันนี้ใช้กระเป๋า Bitget Wallet นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่ทันสมัยหน่อย มาดูกันนะคะ นี่คือได้ทำการเตรียม USDT ไว้ 5 USDT แล้ว BNB เพียงแค่ 0.0002 หรือ 6 บาทนะคะ ขั้นตอนการสมัครค่ะ เราเตรียมเหรียญที่สมัครและแก๊สเรียบร้อย พับหน้าจอลงไปเข้าไลน์ที่เพื่อนได้ส่งลิงก์มาว่าให้เราสมัครผ่านลิงก์นี้เลยนะคะ ไปคัดลอกลิงก์ของเพื่อนค่ะ นี่ก็จะทำการคัดลอกนะคะ คัดลอกทั้งหมด ตอนนี้ลิงก์ก็ติดปลายนิ้วมือเราแล้ว กดค้นพบอยู่ด้านล่าง 1 ครั้ง แตะคำว่าป้อนชื่อแว่นขยายด้านบน แตะ 1 ครั้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กดแช่นานๆ แล้วปล่อยมือหรือกดวาง หรือนะคะให้สังเกตจะมีสี่เหลี่ยมอยู่ข้างบน เราก็สามารถวางลิงก์ได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็เปิดลิงก์นะคะ ให้สังเกตเลขผู้แนะนำด้วยนะคะเปิดลิงก์นะคะ กดคำว่าเปิดลิงก์ เสร็จแล้วก็จะมีคำว่าได้เลยอยู่มุมขวาล่าง เราแตะคำนี้เลยนะคะ ได้เลย ตอนนี้กำลังทำการเชื่อมระบบค่ะนะคะ ก็ referral นะคะ ลิงก์ผู้แนะนำเลขกระเป๋าก็ขึ้นมาแล้ว ก็ USDT amount นะคะ นี่ก็คือพร้อมกด sign up แปลว่าสมัครสมาชิก แตะเบาๆ 1 ครั้ง นี่คือการสมัคร processing ค่ะ ประมวลผลให้ ก่อนจะยืนยันนะคะ ทุกท่านเห็นคำว่าค่าธรรมเนียมแก๊สไหมคะ มีลูกศรชี้ไปทางขวา แตะ 1 ครั้งก่อนค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เลือกด้านบนเลยว่าทันที 1 นาทีนะคะ แตะเลย เสร็จแล้วนะคะ ยืนยันค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ยืนยันอีกค่ะ ใส่รหัสผ่านค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วก็รอนะคะ มีข้อความแจ้งด้านบนว่ามีการเหรียญออกไป ว้าว success แล้วค่ะ สีเขียวขึ้นแล้วค่ะนะนี่ก็คือรวดเร็วแรงกว่าเดิมเลยค่ะ นี่คือการสมัครนะคะ จบคลิปวิดีโอค่ะ